ฮัลโหลสวัสดีวันเสาร์ค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดแต่ว่าจิวก็ยังไม่หยุดแน่นอนนะคะ เรื่องการทำคลิป ซึ่งวันนี้นะคะในการทำคลิปของจิวเนี่ยจิวก็มีมาสนะคะที่จิวมาสอยู่นี่นี่เองเนี่ยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่ามันดียังไงแล้วก็จิวประทับใจที่ตรงไหนนะคะ เพราะว่ามาสตัวนี้เนี่ยจิวได้มาจากประเทศเกาหลีที่ไปเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าเขามีขายที่ duty free ใครที่แบบไปทัวร์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ทัวร์ลงไกด์เขาก็จะพาเราไปซื้อของที่ duty free ของเขานะคะ แต่ว่าพอจิวมารู้ทีหลังว่าอันเนี้ยมันมีขายที่ไทยด้วย ซึ่งจริง ๆ แล้วเหมือนกับว่าเจ้าของเขาเป็นคนไทยนะคะ แต่ว่าคิดค้นโดยแพทย์ที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะ มาดูกันเลยว่าเป็นอะไรทะแดน Medileen Kor นะคะ ซึ่งเป็นมาสก์ที่เด่นไปด้วยไคโตซาน ซึ่งไคโตซานนะคะ มันก็จะช่วยดูดซึมสารพิษที่ตกค้างบนผิวหนังของเรา ซึ่งไคโตซานเนี่ยเขาจะมีประจุบวกอย่างเยอะเลย บวกกับว่าเวลาที่ลงหน้าเราแล้วหน้าเราเป็นประจุลบเนี่ย มันก็จะช่วยดูดซึมสารพิษเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะช่วยดูดซึมสารพิษของเราได้ด้วย และนอกจากนั้นในแผ่นมาสก์นะคะนี่ อันนี้เป็นหน้าตาแผ่นมาสก์ซึ่งชั้นบนนะคะจะเป็นแผ่นมาสก์ที่ยังแห้งอยู่ แล้วก็ชั้นล่างนะคะจะเป็น essence ซึ่งเวลาใช้เนี่ยเราก็จะบีบน้ำให้ขึ้นไป ซึ่งแผ่นมาสก์ของเขาเนี่ยได้รับอย.นะคะ KFDA จากประเทศเกาหลี แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังได้รับซัมซุงการันตี ซึ่งซัมซุงการันตีนะคะเป็นบริษัทรับประกันที่ใหญ่ที่สุดด้วย นี่ไงคะดูจากกล่องที่ให้มานะคะ นี่จะมีโลโก้ซัมซุงอยู่ด้วย และนอกจากได้รับอย.และซัมซุงการันตีแล้วนะคะ ก็ยังได้รับอย.ที่ไทยอีกด้วยค่ะจิวจะสาธิตวิธีการใช้มาสก์แผ่นนี้เลยแล้วกันนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็กลับหัวอย่างนี้ให้แผ่นมาสก์อยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้มันจะมีคำว่า push ให้เรานะคะ บีบน้ำ essence ไม่ต้องตัดนะคะ ก็บีบน้ำ essence ให้มันไป เดี๋ยวมันจะทะลุไปหาแผ่นมาสก์เอง นี่ essence ก็จะลงไปจุ่มกับแผ่นมาสก์อยู่แล้วนะคะ จะถามจิ๋วว่าทำไมเขาถึงต้องแยกเป็น2ส่วนแบบนี้อันนี้จิ๋วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าให้ไคโตซานที่อยู่บนแผ่นมาสก์นี้มันได้ประสิทธิภาพที่คงทนยาวนาน จนกว่าเราจะใช้ก็เป็นได้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วเราก็รอให้แบบแผ่นมาสก์เนี่ยชุ่มไปด้วย essence แล้วเราค่อยเปิดออกมาใช้นะคะ ซึ่ง essence ของเขานะคะก็จะประกอบไปด้วยส่วนผสมหลักถึง 41 ชนิด แต่ว่าตัวหลักที่เด่นๆของเขานั้นก็คือ growth factor นะคะ ซึ่ง growth factor เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะช่วยในการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้กับเรา เพราะฉะนั้นนะคะมาสก์ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยเปรียบเสมือนกับการรักษาแล้วก็บำรุงไปด้วยในตัว นี่อันนี้พอแผ่นมาสก์ชุ่มแล้วนะคะเราก็แกะออกมาอย่างนี้เลย มันเป็นรูปกรรไกรให้ตัดนะคะ ไม่จำเป็นต้องกรรไกรก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอากระทะไม่ใช่กระทะกะละมังขึ้นมานะคะ เราจะมาให้ดูวิธีใช้แผ่นมาสก์ค่ะ อันนี้ก็จะแบบชุ่มน้ำแหละ เราก็จะได้เป็นแผ่นมาสก์แบบนี้ ซึ่งเราจะใช้ในส่วนที่มันเป็นเหมือนเยื่อๆลงบนผิวหน้าเราตะข่ายไม่ใช่นะคะ กางออกมาอย่างนี้ เราก็เอาด้านตะข่ายนะคะ ให้อยู่ด้านนอก แล้วเราก็แผ่นมาสก์เนี่ยแปะลงไปในหน้า พอแปะลงไปบนหน้าเสร็จค่อยลอกแผ่นตะข่ายออก พอลอกตะข่ายออกนะคะ แล้วก็ดึงให้มันกระชับตามรูปหน้าของเรานะคะ ซึ่งอย่างที่จิ๋วใส่อยู่นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าแผ่นมาสก์จะค่อนข้างกว้างนะคะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องขนาดของหน้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ดึงได้ตามรูปหน้ามันจะมีความยืดหยุ่นซึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าการใช้แผ่นมาสก์เพียง1ครั้งเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับการทาครีมบำรุงถึง7วันและนอกจากนั้นนะคะใครที่ชอบทำ IPL อย่างเงี้ยมันก็ดีกว่า IPL ถึง3ครั้งด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ทำ IPL แล้วรู้สึกว่าเวลาออกไปตากแดดแล้วรู้สึกว่าผิวแพ้ง่ายเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะเป็นฝ้าอะไรเงี้ยจิ๋วก็แนะนำให้ใช้เป็นมาสก์ตัวนี้แทนแล้วกันนะคะเพราะว่ามาสก์ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทุกผิวเลยไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวแพ้ง่ายแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคนท้องก็ยังใช้ได้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวจิ๋วจะแปะให้จอร์จก่อนดีกว่าจอร์จอยู่นิ่งๆนะคะเว้ อย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแผ่นมาร์กอันนี้นะคะจิ๋วใช้มาแล้วแล้วจิ๋วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแพ้แต่อย่างใดนะคะ
นี่ออนโฟกัสไหมเนี่ย
โฟกัสสิ
หล่อไหม
หล่อมากค่ะพูดเลย <laughs> อ้าวหันกล้องกลับมา พอหลังจากการมาร์กไว้แล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะจากนั้นก็ไปล้างหน้าออกรับรองได้ว่าจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงว่าผิวเนี่ยจะขาวขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ยมันจะเนียนๆลื่นๆไม่ได้แบบเป็นผิวจืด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 โดยส่วนตัวจิ๋วแล้วเนี่ยจิ๋วให้เทียบเท่ากับยี่ห้อหนึ่งเลยนะที่จิ๋วเคยใช้แล้วมันแพงเป็นยี่ห้อ For Beloved One นะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นแบบแผ่นมาร์กเจลคุณสมบัติจิ๋วรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันแต่ว่าอันเนี้ยมันจะแพงมากเลยก็คือ3แผ่นถ้าจำราคาไม่ผิดนะคะมันน่าจะ 1,750 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัว Medileen Kor เนี่ยแค่ 1,350 บาทเองซึ่งตอนนี้เขามีขายที่ไทยด้วยนะคะแล้วเขาก็ยังมีขายที่เกาหลีที่ไทยเนี่ยราคา 1,350 บาทมีอยู่4แผ่นก็ใช้ได้อาทิตย์ละ2แผ่นนะคะซึ่งตัวเนี้ยจิ๋วให้มันเท่ากันอะแต่ว่าจิ๋วชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าราคามันถูกกว่าการเลือกของที่มันดีนะคะก็ต้องดูด้วยว่าราคามันเหมาะสมกับเราแล้วก็มันสบายใจเราหรือเปล่าไม่ใช่แบบว่าดีก็จริงแต่ว่าเฮ้ยมันลำบากที่จะซื้อมากเลยอะไรเงี้ยจิ๋วก็ไม่อยากจะแนะนำนะคะแล้ววันนี้ค่ะใจดียิ่งกว่านั้นก็คือจิ๋วไปขอมาร์คเขานะคะมา2กล่องเพื่อที่จะมาแจกให้กับเพื่อนๆนะคะได้ลองใช้กันคือปลื้มมากเลยอะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันก็เลยไปขอมา2กล่องเอาเป็นว่าทำยังไงเดียคอมเมนต์คลิปนี้นะคะคอมเมนต์อะไรก็ได้จากนั้นก็ตามด้วยชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็ที่อยู่นะคะแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยละกันจากนั้นก็จะสุ่มผู้โชคดีนะคะ2คนรับมาร์คไปคนละ1กล่องนะคะมูลค่าถึงกล่องละ 1,350 บาทค่ะไปลองใช้กันดูก็ถ้ายังไงสามารถเข้าไปดูข้อมูลวิจัยนะคะได้ที่ www.medileen.com นะคะแล้วก็ IG Medileen Thailand ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย